สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการบำรุงข้าวนะครับผม พี่น้องบางท่านหลายๆ ท่านนั่นละนะครับผม ที่ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม คือข้าวถอดรวงแล้วนะครับ เนี่ยคือลักษณะนี้นะครับผม ข้าวถอดรวงแล้วนะครับ เริ่มเป็นเม็ดออกมาให้เห็นแล้วนะครับ พี่น้องหลายๆ ท่านว่า เฮาจะใส่ปุ๋ยหยังได้อยู่บ่ในช่วงนี้ ใส่ได้นะครับผม ใส่ได้นะครับ แต่นะครับ แต่ต้องเป็นในรูปแบบปุ๋ยน้ำนะครับผม ปุ๋ยน้ำใส่ฉีดเอานะครับผม ใส่ปุ๋ยน้ำฉีดเอา ใส่ปุ๋ยหยังบาดกะ 0060 นั่นแหละครับพี่น้องนะครับผม เพื่อไปบำรุงเม็ดข้าวรวงข้าวเนี่ยครับ เพื่อไปบำรุงเม็ดข้าวรวงข้าว ปุ๋ยน้ำแบบใดน้อบาดนี่ พี่น้องก็หาเบิ่งนะครับผม เป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดมาละลายน้ำฉีดเป็น 0060 นะครับผม 0060 นี่ เฮามาละลายน้ำฉีดนี่ เว้าง่ายๆ ว่าเฮาบำรุงนะครับ บำรุงรวงข้าวโดยเฉพาะ บำรุงรวงข้าวเม็ดข้าวที่เพิ่นออกมานี่ เนี่ยครับ เพราะว่าการที่แนะนำให้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ หรือว่าปุ๋ยเกล็ดที่มาละลายน้ำฉีดนี่นะครับผม มันจะได้รับธาตุอาหารได้เต็มที่ได้เร็วนะครับ เพราะว่าเฮาละลายน้ำแล้วก็นำมาฉีดพ่น ฉีดเป็นตอนเช้านะครับ ตอนเช้าๆ หรือว่าตอนเย็นๆ นะครับ ยามมื้อแลงนะครับ แดดค่ำค่อยเฮาจั่งมาฉีดนะครับพี่น้อง แดดอ่อนๆ นะครับ เฮาจั่งมาฉีดนะครับ เฮาก็ฉีดพ่นนะครับ ใส่รวงไปเลยนะครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ ฉีดบางๆ นะครับ ผสมอัตราส่วนเท่าใดนะครับ 2-3 ช้อนแกงผสมละลายน้ำนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นได้เลยนะครับผม ฉีดพ่นไปนะครับ ปกติธรรมดาของเฮาแหละ อย่าไปจี้ใส่คักหลายนะครับ เฮาก็ฉีดไปปกติ ขอแต่ว่าให้มันถูก ให้มันโดนนะครับ ถ้าผู้ใดมีเครื่องตัวใหญ่ๆ ก็ฉีดพ่นไปเลย บึ้มๆ ไปเลยนะครับผม ย่างไปเลยนะครับ ให้มันเป็นฝุ่นละออง ให้เป็นละอองนะครับผม นี่คือการบำรุงข้าวช่วงสุดท้ายนะครับ เพิ่นจะได้รับธาตุอาหารโดยตรงเลย เพราะว่าเฮาผสมละลายน้ำ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับผม บ่คือปุ๋ยเม็ดเด้พี่น้อง ถ้าปุ๋ยเม็ดนี่ซั่วเฮาสิไปหว่าน หว่านแล้วก็ซั่วสิมันสิละลายนะครับผม มันบ่ทันนะครับผม <coughs> มันบ่ทันการครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ ขอโทษหลายๆ แล้วก็เฮาสามารถละลายน้ำแล้วก็นำไปฉีดพ่นได้เลย นี่ เพราะว่าเพิ่นจะได้ไปสร้างแป้งนะครับ เฮ็ดให้นะครับ เม็ดข้าวเต็มนะครับ เม็ดข้าวงามนะครับ ข้าวน้ำหนักดีนะครับ เพิ่มผลผลิตให้ ข้าวเฮานะครับ ให้มันได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงที่เพิ่นถอดรวงออกมาเป็นน้ำนมข้าวอยู่นี่นะครับ เฮาก็สามารถฉีดพ่นได้นะครับ สามารถฉีดพ่นได้ครับ เพื่อไปบำรุงเม็ดข้าวได้โดยตรงเลยนะครับ อย่ามองข้ามเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็สำคัญนะครับ ปกติเนี่ย พี่น้องที่เฮ็ดนาเนี่ย ปล่อยเลย เพราะว่าเริ่มถอดรวงแล้ว บ่จำเป็นต้องไปใส่ เพิ่นว่า จำเป็น ลองเบิ่งเด้อ ถ้าผู้ใดนะครับ บ่กล้าลองเบิดก็ลองเบิ่งจักไฮ่หนึ่งไร่หนึ่งก็ได้นะครับ ฉีดพ่นเบิ่ง แล้วสิติดใจว่าผมเว้าไปแล้ว โอ้ แม่นความเพิ่นอีหลีนะครับ ข้าวเม็ดใหญ่เม็ดเต็มดีตัวนี้ เวลาเฮาเกี่ยว หนักมือดี นั่นล่ะครับพี่น้อง นี่คือช่วงนี้แหละครับ เพราะว่าคือถอดรวงออกมาลักษณะนี้นะครับ เต็มที่ก็บ่เกิน 2-3 อาทิตย์ก็ได้เก็บได้เกี่ยวแล้วนะครับ ได้เก็บได้เกี่ยวแล้วนะครับผม เพราะว่าปุ๋ยน้ำเนี่ย เริ่มตั้งแต่ฉีด มันก็บำรุงแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ฉีดก็บำรุงแล้ว ปุ๋ยน้ำฉีดไปแล้วก็บ่เกิน 15 มื้อก็เบิดฤทธิ์ เนี่ยคือช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะครับ ก่อนเฮาจะเก็บเกี่ยวผลผลิต อย่ามองข้ามครับพี่น้อง เอาให้ทุกเม็ดนะครับ เอาให้ทุกขั้นตอนโลดนะครับ หรือขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย คือพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าถ้าถอดรวงออกมาแล้วลักษณะนี้นี่ เฮาสิสามารถฉีดได้บ่ เพิ่นว่าได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือข้าวยังเป็นน้ำนมอยู่นะครับ ยังบ่ทันได้เริ่มเป็นเม็ดนะครับ เฮาก็สามารถฉีดพ่นเพื่อบำรุงให้เพิ่นได้นำธาตุอาหารโพแทสเซียมไปสร้างแป้งเฮ็ดให้นะครับ เม็ดข้าวเม็ดใหญ่เม็ดเต็มดีนะครับ น้ำหนักดีนะครับ เนี่ยแหละครับ คือเพิ่มผลผลิตให้นะครับ นาข้าวนะครับ เป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ